สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ ขอเสียงหน่อยนะ สวัสดีฮะ มองก็ได้แต่มองไม่รู้จ้องทำไม มันไม่เข้าใจได้สักที หลายครั้งที่ในตาไปกระทบคนเดียวผู้ชายที่แอบจะสงสัยอยากรู้ใจจริงเอ่ยว่าเธอคิดยังไง หากว่า ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ One two three อ่ะชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยแซ่ ยอมให้จีบเลยยอมให้จีบเลยนะยอมบอกเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยแซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อนนะ นะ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 โอ้โหนะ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  โอ้ yeah ถ้าเธอกล้ากว่านี้ฉันจะเข้าไปเองไม่มัวแต่เกรงแต่รั้งรอ ช่วยเริ่มก่อนได้ไหมถ้าเธอมั่นใจพอว่าอยากจะบอกเธอให้ชัดอยากรู้ใจจริงเอ่ยว่าเธอคิดยังไง หากว่าทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยแซ่ ยอมให้จีบเลยยอมให้จีบเลยนะยอมบอกเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยแซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อนนะ ขอเสียงวัยรุ่นและทุกวัยในที่นี้หน่อยครับขอเสียงหน่อยครับ ขอบคุณมากมากเลย อยากรู้ใจจริงเอ่ยว่าเธอคิดยังไง หากว่า ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยแซ่ ยอมให้จีบเลยยอมให้จีบเลยนะยอมบอกเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยแซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อนนะ ช่วยรีบร้องหน่อย ชัวร์ชัวร์ ยอชัวชัว ว่าเธอทำก่อนนะช่วยหน่อยเธอนะช่วยหน่อยเธอนะขอใจเธอก่อนนะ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  โอ้โห นะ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  Oh yeah. ขอบคุณมากนะครับ พอละมั้ง สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ วันนี้ก็เออพอแล้ว วันนี้ก็มาพบเจอกับริทนะฮะก็มีทั้งแฟนคลับริทนะครับแล้วก็ ลุงป้านะอา พี่น้องทั้งหลายนะครับที่มาแข่ง Walk Rally กันใช่ไหมครับวันนี้ เหนื่อยหรือเปล่า โคตรเหนื่อยใช่ไหม ไม่เอาสิเรายังเด็กสุดอย่าบ่นดิฮะรู้จักพี่ริทเปล่า ไหนไหนใครรู้จักยกมือขึ้นหน่อย อ้าวแล้วอีกอีกสามคนมันไม่ยกอ่ะ คนที่บอกรู้จักอ่ะทำไมไม่ยกครับ โอ้รู้จักตอนนี้ ที่โรงเรียนเคยเปิดเพลงพี่ริทเปล่า เปิดหรือไม่เปิดนะ ที่โรงเรียนไม่เปิดเพลงพี่ริทเหรอ แล้วเขาเปิดเพลงใครอ่ะ เปิดเพลงคน นี่ก็คนนะรู้ยัง ตายแล้ว ทำไมไปนั่งไกลจังมานั่งตรงนี้ก็ได้ มาอยู่ใกล้ๆเร็ว มาไหม มานั่งใกล้ๆนี่มานั่งใกล้ๆขยับใครทานข้าวเสร็จแล้วขยับเข้ามาหาที่ใกล้ๆได้นะฮะ ว้าเหว่เหลือเกินไกลเหลือเกินนะฮะตอนนี้นะครับอาหารอร่อยไหมครับ อร่อยใช่ไหมฮะ ลิศก็ยังไม่ทานข้าวเย็นพอดีเลย ฮะ
โต๊ะนั้นว่างเหรอฮะแต่เหมือนอาหารไม่ว่างเลยนะฮะ รู้สึกจะเรียกทุกจานเลยนะฮะดูจาก รูปร่างแล้วรู้สึกอุดมสมบูรณ์มากเลยนะฮะ เหมือนเจริญอาหารมากเลยทีเดียวเชียววันนี้ก็อยู่กับลิศก็ ชิวๆเป็นกันเองสบายๆนะฮะก็ มีอะไรก็ มีอะไรก็ตะโกนขึ้นมาคุยกันได้นะฮะไม่ว่ากันนะครับลิศร้องเพลงหยุดลิศก็จะหยุดตอบคำถามให้นะฮะ ขนาดนั้นเลยพูดเล่นนะฮะก็ วันนี้ก็เตรียมเพลงมาฝากกันนะครับก็เพลงแรกผ่านไปนะครับชื่อเพลงว่าชอบก็จีบนะรู้ยัง นี่ไงบอก รู้มาชาติหนึ่งแล้ว อ้าว เพิ่งรู้ น้องน้องอายุเท่าไหร่กันแล้วนะฮะ ไม่ถือสานะเพราะว่าแปดขวบกับสิบขวบนี่ช่วงลิศเพิ่งเข้าวงการเนี่ยน้องเขาเพิ่งสองขวบนะฮะ ใช่ไหม ยังไม่เกิดด้วย หน้าพี่แก่ขนาดนั้นเลย คิดว่าพี่อายุเท่าไหร่ครับ น้องน้อง พ่อแม่น้องอยู่ไหน ฮะ คุณแม่ส่งเสียงมาแล้วว่าอายเขา แหม นะครับอย่านะเดี๋ยวลงไปกินตับ กลัวไหมกลัวกินตับเปล่า คุณนี่กลัวเด็กแล้วอ่ะ นะฮะ ไม่รู้จักเพลงพี่ฤทธิ์ไม่เป็นไรนะครับพี่ฤทธิ์อ้าว เออเออเออแล้วแต่น้อง เออแล้วแต่เธอ ก็ จะเสร็จไหมเนี่ยงานเนี้ย นะครับเพลงนี้จบไปแล้วนะครับเพลงแรกนะครับชอบก็จีบนะครับก็มีอีกหนึ่งเพลงมาฝากกันเป็นเพลงคนอื่นบ้างแล้วกันนะครับไปฟังเพลงนี้กันฮะคุณและคุณเท่านั้นฮะ